นี่คือ Access Point ของ Aruba รุ่น AP515 ก็จะเป็น Access Point อีกตัวหนึ่งนะครับที่ได้รับความนิยมอยู่ณขณะนี้นะครับ เพราะว่า Access Point ตัวนี้มาพร้อมเทคโนโลยี Wi-Fi 6 นะครับ รองรับคลื่นความถี่ 2.4 GHz แล้วก็ 5 GHz ซึ่งเป็นคลื่นความถี่ที่เราใช้งานกันอยู่แพร่หลายณปัจจุบันนี้นะครับ Access Point ของ Aruba รุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับการรับประกันสินค้าแบบ Lifetime นะครับ ในกรณีที่สินค้ามีปัญหาก็สามารถส่งเคลมไปที่ Aruba ได้เลยนะครับ Access Point รุ่นนี้สามารถบริหารจัดการได้ 2 แบบนะครับ แบบแรกก็คือผ่าน Wireless Controller นะครับ หรือแบบที่ 2 ก็คือเอา Access Point ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ มาทำเป็น Wireless Controller หรือที่เราเรียกว่า IAP ได้เลยนะครับ Access Point รุ่นนี้ก็จะเหมาะกับลูกค้าที่ต้องการระบบ Wi-Fi ที่มีความเสถียรนะครับ หรือหน่วยงานราชการ เพราะว่า Access Point รุ่นนี้นะครับผ่านตามข้อกำหนดของ ICT แล้วนะครับ และลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังมองหา Access Point ของ Aruba รุ่น AP515 รุ่นนี้อยู่นะครับ ก็สามารถติดต่อ PaiboonTech ได้นะครับ เพราะทางเรามีโปรโมชั่นแล้วก็ราคาดีๆ ที่จะนำเสนอให้กับลูกค้าทุกท่านครับ